After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ Emotional Agility ของคุณซูซานเดวิด แปลโดยคุณวิไลรัตน์เอมเอี่ยม ผมคิดว่ามีประโยชน์และดีมากๆในการฝึกทักษะการเท่าทันอารมณ์ของตนเอง ผมจึงอยากจะขอเอามาแชร์ในวันนี้นะครับ มีคลิปวิดีโอออนไลน์อันหนึ่งใน YouTube มีชื่อว่า It's not about the nail หรือมันไม่เกี่ยวกับตะปู คือในคลิปมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังระบายความทุกข์ในใจกับแฟนหนุ่ม ผู้หญิงพูดว่า ฉันเจ็บปวดนะ คุณเข้าใจไหม ฉันรู้สึกเลยว่ามันทิ่มแทงในหัวฉัน ฉันเจ็บปวดตลอดเวลา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดสักที จากนั้นกล้องก็หันไปที่หน้าผากของเธอที่มีตะปูโผล่อยู่ แล้วแฟนเธอก็บอกความจริงไปว่า คุณมีตะปูทิ่มอยู่ที่หน้าผากนะ แล้วผู้หญิงก็บอกว่า มันไม่เกี่ยวอย่า คุณไม่ต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้ฉัน แค่อยากให้คุณรับฟังฉันก็พอ แฟนหนุ่มก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่า คุณคงเหนื่อยน่าดู ผมขอโทษ ต่อมาผู้หญิงก็ขอบคุณเขา และน้อมตัวไปจูบแฟนหนุ่ม แล้วตะปูก็ทิ่มแทงลึกเข้าไปอีก แล้วผู้หญิงก็ร้อง โอ๊ย เพื่อนๆมองมุมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างครับ ตัวละครอาจจะสลับเพศกันก็ได้ แต่บริบทแบบนี้มีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คุณซูซานแชร์แบบนี้นะครับ ปัญหาการเก็บกดคือกับดักอย่างหนึ่งในการจัดการอารมณ์ที่ยาก การละเลยกับอารมณ์ที่เป็นปัญหาไม่ได้ช่วยให้เราไปถึงรากที่ก่อให้เกิดปัญหานั้นได้ แน่นอนว่าตะปูคือสาเหตุของปัญหา ทำไมตะปูถึงอยู่ที่หน้าผากได้ และเธอก็เลือกที่จะละเลยและมองข้ามไป อ้อ ผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับ คุณซูซานคือนักจิตวิทยา ผลงานบทความที่เธอเขียน ได้สร้างความฮือฮาเป็นที่นิยมใน Harvard Business Review เธอจึงมาเขียนอธิบายอย่างละเอียดต่อในเล่มนี้นะครับ ผมขอเล่าต่อจากประเด็นในคลิปที่เล่ามาเมื่อกี้นี้นะครับ คุณซูซานบอกว่าตั้งแต่เธอรักษาผู้มาปรึกษาสุขภาพจิต เธอพบว่าคนที่เก็บกด แม้เวลาผ่านไปหลายปี แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงทำงานเดิมๆ อยู่กับสถานการณ์เดิมๆ ที่ทำให้พวกเขาทุกข์ พวกเขาไม่พยายามทำความเข้าใจกับอารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองเลย พยายามมองข้ามมันไป แต่เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของเขานั่นเอง การเก็บกดไว้มักจะเกิดจากความตั้งใจดี เพราะเราจะรู้สึกว่าการคิดบวกเข้าไว้ การก้าวไปข้างหน้าและลืมๆมันไปซะ เราคงบอกกับตัวเองอยู่เสมอแบบนี้ อารมณ์ที่เราต้องการดูเหมือนว่ามันจะหายวับไปด้วย แต่จริงๆแล้วมันหลบอยู่ในส่วนลึกข้างใน ที่พร้อมจะระอุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมันมักจะเป็นแรงดันที่สูง ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยครับ การที่คนเราเก็บกดความรู้สึกลบไว้มากๆ พอเมื่อถึงเวลาระอุระเบิดขึ้น มักจะทะเลาะกันอย่างรุนแรง คุณซูซานแนะนำแบบนี้ครับ เราจะต้องเผชิญหน้ากับมัน คุณซูซานได้ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ มีหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งชื่อ The Babadook เล่าว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งต้องทนทุกข์ทรมานกับปีศาจเงาที่โผล่มาจากนิทานเล่มหนึ่งของลูกชาย ตอนท้ายเรื่องเฉลยว่าปีศาจตัวนี้ก็คือ ตัวแทนของความรู้สึกเกี่ยวกับความเจ็บปวดในความเป็นแม่ของเธอที่มีต่อลูกชาย ที่ตั้งแต่สามีของเธอเสียชีวิตกับอุบัติเหตุรถชนตอนที่พาเธอไปทำคลอด แปลว่าปีศาจร้ายก็คือความเศร้าเสียใจในตัวเธอ แต่ในตอนสุดท้ายเธอก็สามารถเอาชนะความน่ากลัวนั้นได้ โดยการเผชิญหน้าและการยอมรับ จึงทำให้เธอสามารถกำราบอารมณ์และความกลัวนั้นได้ ถ้าเราเปรียบปัญหาเป็นปีศาจร้าย กล่าวคือฮีโร่ทุกตัวไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้ฟาดฟัน เพื่อที่จะชนะปีศาจวายร้ายต่างๆอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเผชิญหน้ายอมรับ สงบศึก และเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกมันให้ได้ อย่างมีความซื่อสัตย์ภายในจิตใจ และเปิดใจ เพราะเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวหรือปัญหาด้วยความตระหนักรู้และยอมรับมัน ด้วยความเข้าอกเข้าใจ การที่เราเผชิญหน้าไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องใช้พลังใจอะไรมากมายนัก แต่มันคือการมองให้ลึกเข้าไปในดวงตาที่ทำให้เรารู้สึกทรมาน แล้วก็บอกกับมันว่า เอาละ แกอยู่ตรงนี้ ฉันก็จะอยู่ตรงนี้ เรามาคุยกันเถอะ ฉันยอมรับได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต โดยไม่ต้องรู้สึกหวาดกลัวหรือหนีอีกต่อไป อีกหนึ่งทักษะในการเผชิญหน้ากับปัญหา คือการมีความเมตตากับตัวเองครับ คุณสุซานเล่าว่ามีเรื่องเล่าในประเทศแอฟริกาใต้มีเผ่าหนึ่งครับ เมื่อมีสมาชิกคนใดคนหนึ่งประพฤติผิดกระทำผิดอะไรสักอย่าง เขาจะถูกจับไปนั่งกลางหมู่บ้าน แล้วสมาชิกทุกคนในเผ่าจะมาล้อมวงรอบตัวเขา จากนั้นทุกๆคนจะเดินเข้าไปหาเขาทีละคนแล้วจัดหนักใส่ แต่ไม่ใช่อย่างที่คิดกันนะครับ เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน แต่พวกเขาจะค่อยไล่เลียงถึงความดีงามทั้งหมดของคนที่ประพฤติผิดคนนี้ทีละคน ไม่ว่าเรื่องเล่านี้จะจริงหรือไม่ แต่ก็ได้แสดงให้เราเห็นถึงคำพูดที่ดีงาม และความเมตตาในคนเผ่านี้ที่มีให้กัน ลองจินตนาการดูครับว่าถ้าทุกคนปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาในแบบเดียวกัน ให้กำลังใจกันเองไม่ด่าว่าตัวเองอย่างที่เราทำกัน นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยต่อความผิดพลาดนะครับ แต่ให้หมายความว่าการมีเมตตาต่อตัวเอง ให้อภัยตัวเองกับความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิต ก็เพื่อที่จะให้ตัวเองเดินต่อได้ ไปทำสิ่งที่ดีงามกว่าเดิม เป็นประโยชน์มากขึ้น และไม่จมอยู่กับความผิดพลาดหรือความหวาดกลัว จนเดินต่อไปไหนไม่ได้ และนี่ก็คือประเด็นบางส่วนในเล่มนี้นะครับ คือการติดกับดักกับปัญหา การก้าวออกมาจากปัญหา และการเผชิญหน้ากับมัน ซึ่งยังมีส่วนต่อว่าเราจะก้าวออกมาได้อย่างไร และทำอย่างไร ผมจะขอเล่าในตอนใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าในเล่มนี้มีเนื้อหาหรือตัวอย่างดีๆอีกมาก ที่ทำให้เราได้ฉุกคิดอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถหาซื้ออ่านได้เพื่อได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ สำหรับวันนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ เราจะมาแชร์กันเรื่อยๆ After Work สวัสดีครับ